สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องรองเท้าสำหรับเล่นฟรีรันนิ่งนะครับผม แล้วก็รองเท้าคู่ไหนเหมาะกับการเล่นฟรีรันนิ่งมากที่สุดนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมด 4 คู่นะครับผม อ่ะที่โต๊ะมี 3 ใช่ไหม ลืมไป อีกคู่ผมใส่อยู่นะฮะ โอเค มา มีทั้งหมด 4 คู่นะครับ อ่ะเอาไว้ด้านขวาแล้วกัน โอเคครับผมรองเท้าที่ผมมาพูดนี้มีทั้งหมด 4 คู่นะครับผม ความจริงผมมีอีกคู่อยากจะมายกตัวอย่างให้ดูนะแต่เสียดายหาไม่เจอนะครับ เอาไปเก็บในห้องเก็บของแล้วไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้ว ซึ่งรองเท้า 4 คู่นี้ ทุกคู่นี้ผ่านการเล่นฟรีรันนิ่งผ่านการเล่นปากัวมาหมดแล้วนะฮะดูจากสภาพได้รอยขาด สภาพรองเท้าทั้งรอยขาดทั้งรอยเปื้อนได้นะฮะว่ามันสมบุกสมบันแค่ไหนนะครับ คู่แรกเราจะเริ่มที่คู่ขวาก่อนนะครับผมซึ่งถอดมาเมื่อกี้เลย อันนี้ยี่ห้อM Strike นะครับ อันนี้ผมซื้อที่Sport World นะครับผมประมาณพันกว่าๆนะครับผม ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ที่ผมใช้เล่นฟรีรันนิ่งบ่อยที่สุดนะดูพื้นของมัน ซึ่งพื้นรองเท้าคู่นี้ มันจะเป็นแบบ เป็นตุ่มนะ แต่มันไม่เชิงแบบตุ่มยางหนืดๆเป็นตุ่มแบบเขาเรียกอะไรตุ่ม ยางแบบนิ่มอ่ะคู่นี้ผมเคยเอาไปใช้ปีนกำแพงแล้วบอกว่าลื่นมากไอ้คู่นี้แหละที่บอกว่าลื่นมาก อ่ะแต่ข้อดีของคู่นี้ผมชอบตรงที่ว่าเวลาผมเล่นพวก vault speed vault side vault อะไรพวกเนี้ยหรือว่าทำ clean jump กระโดดสูงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคู่นี้ดีมาก เนื่องจากพื้นมันยืดหยุ่นมันนิ่มอ่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นยางนิ่ม เวลาเราเหยียบหรือเราโดดเนี่ยมันจะช่วยในการสปริงตัวมาก แล้วก็เนื่องจากมันเป็นรองเท้าวิ่ง เพราะงั้นเวลาเราแบบลงมาแรงๆหรือว่ากระแทกแรงๆเนี่ย จะลดการบาดเจ็บไปข้อเท้าได้ ซึ่งเวลาผมโดดที่สูงเนี่ย ผมจะใส่คู่นี้โดดประจำ ไม่เชิงประจำหมายความว่าเวลาผมโดดที่สูงแล้วผมใส่คู่นี้ ผมจะไม่ค่อยเจ็บขา ไม่เหมือนแบบ คู่อื่นคู่อื่นพื้นมันจะไม่นิ่มอย่างนี้มันจะแข็งๆคู่ไหนที่พื้นแข็งเวลาโดดที่สูงๆมันจะเจ็บข้อเจ็บเข่าประมาณนี้นะฮะเพราะว่าพอพื้นไม่นิ่มเนี่ยมันไม่ได้ช่วยซับแรงกระแทกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้อย่างที่บอกไปว่าเหมาะสำหรับการเล่นพวก vault พวก clean jump กระโดดขึ้นหรือว่ากระโดดลงจากที่สูง ซึ่งคู่นี้เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้เล่น wall run หรือว่าปีนกำแพงที่แบบไม่สนใจว่า พื้นจะลื่นก็ไม่เป็นไรแบบแบบไม่สนใจว่า เอ้ย พื้นลื่นไม่เป็นไรเพราะว่าไงเราก็ไม่ค่อยได้ไปปีนกำแพงไม่ค่อยได้ไปปีนเข้าบ้านใครอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำคู่นี้ครับผมรองเท้าพวกรองเท้าแบบ อันนี้เป็นรองเท้าวิ่งอ่ะถ้าเกิดใครเล่นแบบพวกประเภทที่ผมบอกไปก็สามารถซื้อตัวนี้ได้อ่ะตัวต่อมา อันนี้ Adidas นะฮะ อันนี้ Adidas อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเป็น รู้สึกจะเป็นรองเท้าวิ่งเหมือนกัน อันนี้ผมซื้อมานานมากอยู่มาประมาณ 4 ปีแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เนื่องจาก รองเท้าซื้อมาผิดไซส์นิดหนึ่ง มันทำให้ผมแบบเวลาผมเล่นแบบ clean jump หรือว่ากระโดดอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยถนัดเพราะว่าไซส์ไม่พอดี แต่ก็ใช้ได้อะ ไอ้คู่นี้อ่ะดูพื้นของมัน อ่ะดูพื้นของมันนะฮะ อันนี้เป็นพื้นแบบพื้นยางแบบหนืดเลย ไม่ใช่ยางตุ่มนิ่มๆแบบคู่เมื่อกี้ ไม่ใช่แบบรองเท้าวิ่งคู่เมื่อกี้นะ อันนี้แต่อันนี้ก็เป็นรองเท้าวิ่งเหมือนกัน นี่จะเป็นตุ่มแบบหนืดแข็งๆเลยนะ จะมียางให้ตุ่มนี้เป็นยาง แข็งๆเลยซึ่งคู่นี้แต่ก่อนผมใช้เวลา wall run หรือเวลาทำซิกแท็กเวลาปีนป่ายอะไรพวกเนี้ยไอ้คู่นี้ดีมาก พวก vault side vault speed vault คู่นี้ก็ไม่มีปัญหาเลย เอาจริงคู่นี้เป็นคู่ที่ผมชอบที่สุด ถ้าเกิดไม่ซื้อมาผิดไซส์มันจะเป็นอะไรที่โอเคมาก อันนี้มันใส่แล้วมันหลวมๆต่อให้รัดแน่นแค่ไหนมันก็ยังแบบรู้สึกหลวมๆอยู่นะฮะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือข้อดีของมันคือเหมาะสำหรับในการปีนกำแพงเพราะพื้นมันหนืดมันทำให้ยึดติดแน่นลืมบอกอย่างรองเท้าที่เหมาะกับพวกการปีนกำแพงเนี่ย รองเท้าต้องไม่ยืดหยุ่นมากเกินไป ถ้าเกิดยืดหยุ่นมากเกินไปมันจะไม่เกาะ แล้วก็พื้นต้องแข็ง อันนี้จะเหมาะกับการปีนกำแพงมากอ่ะฮะ เนี่ยต้องไม่แข็งลองดัดดู ถ้าดัดแบบ คู่นี้มันดัดแบบวืบง่ายๆเลย แต่นี้มันจะแบบมีแข็งๆหน่อยนะ ยืดหยุ่นอยู่แต่ว่าก็ไม่ยืดหยุ่นมาก ซึ่งนี้เหมาะกับการเล่นพวกปีนกำแพงนะ แล้วก็พวก side vault อะไรได้หมด แต่ว่าข้อเสียของมันที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะเล่นแบบท่าที่ต้องใช้การกระโดดแบบโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือว่าโดด ขึ้นที่สูงมากๆอ่ะแบบก็คือเวลาจะเล่นแบบท่าที่ต้องโดดสูงมากๆ อย่างdash vault หรือว่าทำ tic tac อะไรพวกเนี้ยครับ ไอ้คู่เนี้ย มันผมว่าสปริงตัวไม่ค่อยดีเพราะยางมันแข็งไง เวลาผมโดดเนี่ยมันจะโดดแบบ ไม่ค่อยขึ้นอ่ะ มันจะโดดไม่ค่อยสูงมันโดดสู้รองเท้าคู่นี้ไม่ได้อ่ะที่เป็นยางนิ่มๆนะไอ้ยางแข็งเนี่ยทำให้เราโดดสูงไม่ได้นะครับผมนั่นคือข้อเสียของมัน เอาละจบคู่ที่2ไปมาดูอีก2คู่นะฮะนะครับคู่ที่2อันนี้เป็น Converse นะฮะ Converse อันนี้เดิมทีมันไม่ใช่รองเท้ากีฬา คืออันนี้ไม่ใช่ของผมด้วยอันนี้พ่อให้มานะฮะ อันนี้จะเป็นแบบปกติจะไว้ใส่แบบเวลาไปเที่ยวอะไรพวกนี้นะ เป็นรองเท้าแบบใส่เที่ยวอะแต่ว่า ผมถูกใจมันอย่างหนึ่งคือ พื้นมันอาจจะไม่ค่อยมีตุ่ม มันเป็น texture อะพื้นมันมี texture มีลาย แต่ว่าโดยรวมก็เป็นพื้นเรียบๆนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันเนื่องจากว่ามันไม่ยืดหยุ่นมาก มันออกแบบมันมีขอบยางแข็งๆ แล้วก็รองเท้ามันไม่ได้ยืดหยุ่นมาก เพราะงั้นคู่นี้ผมอยากจะบอกว่าเป็นรองเท้าเล่น freerunning ที่รู้สึกว่ามัน balance มันไม่ดีไปทางใดทางหนึ่งอ่ะ คือเล่นได้ทุกอย่าง แต่ก็ไม่ถึงแบบโอเค คือรองเท้าเนี่ยผมลองตอนนั้นลองใส่ไปเล่นแบบพวกโวลปีนกำแพงอะไรก็ได้นะ ปีนกำแพงก็ไม่ลื่นนะคู่เนี้ย ก็ไม่เชิงไม่ลื่น แต่คือไม่เกาะ แต่ก็คือเล่นปีนได้ไม่มีปัญหา อู้ลม ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นรองเท้าที่ balance นะ เพราะงั้นเล่นได้ทุกท่า แต่ก็ ไม่ใช่ว่าดีที่สุด แต่คือเล่นได้หมด อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ใส่รองเท้าแบบแฟชั่นแบบไปเที่ยวด้วย แล้วก็ อยากจะเล่น freerunning ด้วยนะ แบบบางทีไปเที่ยวแล้วเจอที่แบบเฮ้ยตรงนี้มันน่าเล่นว่ะอะไรเงี้ยขอลองสัก หน่อยอะไรเงี้ยก็ใช้ Converse คู่นี้ได้นะครับผมเอาครับต่อไปคู่สุดท้ายด้านซ้ายสุดนะครับ คู่นี้แป๊บหนึ่งนะ คู่นี้เป็น Nike นะครับผม Nike Scato 2 นะฮะ Scato 2 คู่นี้ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำ คือมันเอาไปเล่น freerunning ได้ไหมคู่นี้เล่นได้แต่ว่าไม่เหมาะเลยจริงๆ คือพื้นมันลื่นมาก ดูพื้นมันเรียบมาก เรียบ เรียบ เรียบจริงๆ คือคู่นี้พื้นแบบเนี้ยมันลื่นมาก คือจะเล่น side vault แบบบางทีเล่น speed อะพอวิ่งไปใกล้ๆอะพอตอนเราจะโดดอะพื้นมันมีแบบแฉลบอะมีสลิปแบบมันมีลื่นอะ เพราะงั้นเวลาเล่น vault ใช้รองเท้าคู่เนี้ยก็จะอาจจะพลาดได้ ผมไม่แนะนำเลย แล้วก็เวลาเล่นกับปีนกำแพง ปีนกำแพงนี่ไม่ได้เลยนะคู่นี้เนื่องจากว่ามันลื่นจริงๆ เอาเป็นว่าไอ้คู่นี้ผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับ ใช่ ผมลืมบอกตอนไปซื้อคุณผู้ชมสามารถลองรองเท้าได้โดยการเอามือลูบแบบแรกลูบรู้สึกว่าพื้นมันลื่นไปไหมแบบมันเรียบไปถ้ารู้สึกว่าพื้นมันเรียบคือแบบแน่นอนมันไม่ยึดแน่นอนมันไม่ติดแน่นอนมันลื่นแน่นอน หรือลองถ้าเกิดแบบเฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าหนืดหน่อยมี texture เนี่ยมันจะรู้สึกขรุขระพวกแบบรองเท้าที่แบบหนืดๆมี texture เวลาเอามือลูบแบบมันรู้สึกแบบมันขรุขระถ้าแบบเนี้ยแสดงว่ามันจะยึดพื้นไม่ลื่นแล้วก็เกาะแน่นอนลองลูบได้เนี่ยมันมี texture นะครับผมก็ นอกจากเอามือลูบแล้วเราสามารถทดลองได้โดยการที่กำแพงแล้วเนี่ยบางทีกำแพงหรือพื้นอ่ะไม่ใช่พวกพื้นบางทีเวลาไปซื้อในพวกสปอร์ตเนี่ยบางทีจะมีพื้นพรมกับ พื้นปูนนะกำแพงอะไรพวกเนี้ยรอรองเท้าอ่ะไม่ใช่ไปลูบพื้นพรมนะไปลูบกับพวกกำแพงหรือว่าพื้นอ่ะลองเช็คดูว่าเอ้ย มันหนืดไหมอะไรเงี้ย บางคู่แบบลองลูบเอ้ยลื่นว่ะคู่นี้ไม่น่าจะยึด บางคู่มาลองหนืดว่ะลองกำแพงกับพื้นนะเฮ้ยแบบมันหนืดดูไม่ลื่นแล้วก็พื้นน่าจะยึดเกาะกำแพง นะครับแล้วก็ อีกอย่างมันจะมีพื้นบางที่พื้นบางที่มันจะลื่น บางทีมันเป็นพื้นปูนที่ห้างมันลื่นไงเพราะงั้นบางทีเราลูบเงี้ยเราไม่รู้หรอกแบบเฮ้ยทำไมมันลื่นหมดทุกคู่เลยวะลองสังเกตดูว่าคู่ไหนรู้สึก พื้นมันแข็งอะตอนเรากดลูดเงี้ยเราจะรู้สึกได้มือเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยอันนี้พื้นมันแข็ง ถ้าพื้นมันแข็งเงี้ยแน่นอนว่ายึดแน่นอนพื้นมันจะแบบเกาะไม่ลื่นแน่นอน ส่วนบางคู่มาลองเฮ้ยพื้นมันนิ่มแล้วก็ลื่นด้วย อันนี้แน่นอนเลยว่าอาจจะลื่นแล้วก็ไม่ยึด นะฮะไม่ค่อยยึดเอานะครับก็สรุปว่ารองเท้าเล่น freerunning คู่ไหนเหมาะที่สุดส่วนตัวผมว่ามันไม่มีคู่ไหน เหมาะหรือว่าดีที่สุดมันจะแบบมีความแตกต่างของมันไปอย่างคู่นี้จะเหมาะเล่นกับพวก vault ไม่เหมาะพวก wall run หรือว่าปีนอะไรพวกนี้เหมาะ vault กับกระโดดอย่างคู่นี้ก็จะเหมาะกับการเล่น vault ได้แล้วก็เหมาะกับการเล่น wall run tic tac หรือปีนกำแพงอะไรพวกนี้ส่วนคู่นี้ก็แบบ balance เหมาะสำหรับสายชิลๆแฟชั่นอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะก็อย่างที่บอกไปว่าไม่มีคู่ไหนดีที่สุดไม่มีคู่ไหนเหมาะที่สุดอยู่ที่คุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนใช้ความรู้สึกส่วนตัวเราเลยว่าเราชอบคู่นี้แล้วรู้สึกว่า คู่นี้โดยรวมมันโอเค แล้วเราชอบมันอะ คืออยู่ที่คุณผู้ชมเองว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นเลยฮะ ก็อย่างที่บอกไปส่วนตัวผมชอบแบบที่มันยึดกำแพงแน่นๆเพราะผมชอบแบบปีนกำแพงนะเล่น freerunning ตรงจุดที่ผมชอบที่สุดคือไม่ใช่โวนะคือชอบการปีนกำแพงนะแต่คือแถวนี้ไม่ค่อยมีกำแพงให้ปีนนะครับไม่รู้ทำไมอะไรที่เราชอบมันจะไม่ค่อยมีให้เล่น โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ผมอาจจะยังไม่ได้บอกคือช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยว่างเพราะงั้นการลงคลิปคือถ้าคลิปนี้ครบ 1,000 วิวเมื่อไหร่ผมจะลงคลิปต่อไปทันทีโอเคครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ